และแล้ววันพีซตอนที่ 1122 ก็มาถึงแล้วสำหรับตัวเต็มและภาพ Official สำหรับใครที่เริ่มเบื่อ Deadpool and Wolverine ที่ผมทำลงในช่องก็ขอโทษด้วย ทางช่องยังไม่ลืมมังงะนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เอาไว้ และเข้าไปรับชมกันได้เลย สวัสดีครับ พบกับ OC Studio ช่องของคนรักหนัง การ์ตูน อนิเมะ และ comic สปอยตัวเต็มตอนที่ 1122 เนี่ยจะมีทั้งหมด 17 หน้านะครับสำหรับตอนนี้จะมีชื่อว่าเมื่อถึงเวลานั้น และจะมีหน้าปกพิเศษที่อุทิศให้กับโคเฮ ผู้สร้าง My Hero Academia ที่วาดรูปสโมเกอร์ให้กับอาจารย์โอดะนะครับ เมื่อ 22 ปีที่แล้ว และเปิดตอนของ 1122 One Piece เนี่ยจะเริ่มต้นที่ reaction ของผู้คนทั่วทุกมุมโลกของโลก One Piece นะครับ จะอยู่ที่เดสโรซาผู้คนนั้นเริ่มหวาดกลัวที่ประเทศของตนเองอาจจะตกอยู่ใต้ท้องทะเล และในขณะเดียวกันพวกกลุ่มโจรสลัดนั้นต่างดีใจ ที่คิดว่าตนเองและพวกโจรสลัดจะมีโอกาสที่สามารถยึดครองโลกได้ณเวลานี้ และรวมถึงพวกโจรสลัดที่ยังคงโดนขังอยู่ในคุกอิมเพียลดาวอีกด้วยทำให้พวกกองทัพเรือและผู้คุมต่างๆไม่พอใจ ที่พวกเขาได้มีปฏิกิริยาเช่นนั้น และภาพก็ได้ตัดไปที่โรงพยาบาลกองทัพเรือโคบี้นั่งคิดถึง ตอนที่เขาได้คุยกับลูฟี่เกี่ยวกับความหมายของการเป็นราชาโจรสลัด แต่โคบี้ตั้งใจที่จะหยุดลูฟี่กับความฝันของเขา โคบี้ได้พูดว่าคุณลูฟี่ คุณต้องหยุดความฝันของคุณให้ได้ เพราะหากลูฟี่ไม่หยุดนั้น ปลายทางสุดท้ายพวกเขาต้องเจอกันเองในฐานะศัตรูเป็นอย่างแน่นอน ผมนี่อยากทำ side story ของโคบี้จริงๆ อยากเห็นเหลือเกินว่าในมุมของกองทัพเรือที่โคบี้ได้เติบโตมานั้น จะเป็นยังไง กว่าเขาจะเก่งขนาดนี้ได้ โคบี้ผ่านอะไรมาบ้าง และภาพก็ได้ตัดไปที่ครอสกิลที่เกาะคาไรบาริ บากี้กำลังคุยกับลูกน้องของเขาทั้งหมด โลกใบนี้จะต้องเป็นของฉันอย่างนั้นเหรอได้ไร้สาระ มันจะเป็นของพวกเรา ลูกน้องทั้งหมดในครอสกิลต่างส่งเสียงเชียร์ทั้งหมดให้บากี้ในขณะที่ครอกโคไดกำลังโกรธจัดและสั่งให้บากี้มานั่ง กากจริงๆไอ้บากี้ <laughs> ตัดไปที่กลุ่มโจรสลัดหนวดดำ คาลิบู คา ทาลินา เดวอน และแวนออเกอร์ ที่กำลังล่องลอยเรือกลับยังเกาะฮาจืโนสึเดวอนนั้นได้โทรหาทิชเพื่อคุย และได้บอกกับทิชว่าฉันสามารถเขาได้ทุกเมื่อถ้าคุณต้องการ และทิชก็ได้บอกกับเดวอนว่า <laughs> อย่านะพาเขามาที่นี่ ฉันจะฆ่ามันเอง ถ้าหากข้อมูลของมันน่ะยังไม่ดีพอ และภาพก็ได้ตัดไปที่เกาะเอกเฮดอีกครั้ง และข้อความของเวก้าพังยังคงดำเนินต่อไป เวก้าพังพูดว่า และนั่นคือความจริงจอยบอยแล้วก็จุดๆๆและในขณะที่เวก้าพังกำลังพูดอยู่นั้นเวอร์คิลี่ก็โจมตีเอเมดอีกครั้ง คราวนี้ทำให้หอยทากแพร่ภาพถูกทำลายทำได้สักทีนะฮะห้าผู้เฒ่า และการออกอากาศของเวก้าพันก็สิ้นสุดลงอย่างกระทันหัน และนาซือจูโร่ก็ยังคงวิ่งตามเรือเทาเซินซันนี่เพื่อที่จะจัดการกับกลุ่มหมวกฟาง ทุกคนในเรือซันนี่นั้นต่างตกใจเป็นอย่างมากยกเว้นโซโล ที่เขากำลังจะรับการโจมตีและสวนใส่นาซือจูโร่และดูเหมือนว่าแซเทิร์นจะอยู่บนชายฝั่งแล้ว และเขากำลังสร้างร่างกายขึ้นมาใหม่หลังจากโดนการโจมตี combo ของลูฟี่และบอนนี่ในตอนที่แล้ว แม่งอึดจริงๆ โดนขนาดนั้นใครเห็นก็ว่าตายนะฮะ แม่งยังรอด ลูฟี่ก็ตกใจที่แซเทิร์นนั้นกลับมาได้อีกครั้ง และดูเหมือนว่าเอเมดก็ยังคงต้องสู้กับเวอร์คิลี่ต่อไป เพราะดูเหมือนว่า 1-1 ระหว่างเอเมดและวอร์คิลี่จะตึงมือพอสมควร และภาพจะให้เราเห็นถึงจูปิเตอร์เวอร์คิลี่นาซึจูโร่ทั้งหมดกำลังเข้าจะโจมตีเรือซันนี่และเรือคนยักษ์ และในเวลาเดียวกันนั้นเอง เอเมดก็คว้าอะไรบางอย่างที่ดูเป็นเชือกและมีปมอาจจะอยู่บริเวณเอวของเขานะครับ ซึ่งในภาพเราก็จะมองเห็นได้ไม่ค่อยชัด และเอเมดก็เริ่มนึกถึงจอยบอย ข้าขอโทษนะจอยบอย ข้ารู้ว่าคุณไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ แต่เขาน่าจะหมายถึงลูฟี่นะครับ ช่างดูคล้ายคุณมาก จนฉันน่ะอดคิดถึงไม่ได้ถึงวันนั้นของเรา ดูหวานจังวะ และจอยบอยข้าขอโทษที่ทำให้ท่านเป็นกษัตริย์ไม่ได้ และหลังจากนั้นเอเมดก็ได้ถามกับลูฟี่ว่า คุณชื่ออะไรอย่างนั้นเหรอ และลูฟี่ก็ได้ตอบกับเอเมดว่าฉันมังกี้ดีลูฟี่ชายที่จะเป็นราชาโจรสลัด และเอเมดดูเหมือนจะสะดุดกับคำว่าดีที่อยู่ในชื่อของลูฟี่ และเอเมดก็ได้ดึงสิ่งที่ออกมาจากเอวของเขา และคลายปมของมันออก และหลังจากที่เขาได้ดึงมันออกมา ก็ได้เกิดสายฟ้าสีดำเป็นจำนวนมาก ที่โดนปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของเอเมดซึ่งทำให้ทหารเรือส่วนใหญ่ที่อยู่ณที่แห่งนั้น หมดสติกันไปเป็นตามๆกัน และลูฟี่ก็ได้ตกใจกับสิ่งที่เอเมดทำเอเมดก็พูดขึ้นว่าฟูฟูฟูสวัสดีลูฟี่ ลูฟี่จึงถามว่านั่นฮาคิราชันของนายอย่างนั้นเหรอ เอเมดจึงพูดว่าขอบคุณนะ ที่ทำให้ข้าได้ยินจังหวะที่คิดถึงได้อีกครั้ง มันพาตัวข้ากลับมาจากการหลับไหลนั่นเอง ซึ่งผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ เอเมดปล่อยการโจมตีฮาคิราชันขนาดใหญ่มหึมาออกมาจากร่างกายของเขา ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อเกาะทั้งเกาะเอกเฮดซึ่งจะเห็นได้จากมีแสงสีดำขนาดใหญ่ และท้องฟ้าท้องทะเลสั่นสะเทือน แม้จะมองจากระยะไกลๆก็ตาม เอเมดยังพูดทิ้งท้ายอีกว่า อย่าตายนะข้าไม่ปล่อยให้คุณตายแน่นอนลูฟี่ และดูเหมือนว่าฮาคิราชัน ที่เอเมดได้ปล่อยออกมานั้น แม้จะเป็นระดับพลเรือโท ก็แทบจะรับมือกับฮาคิระดับนี้ไม่ไหวเลย และพวกเขาก็ยังไม่รู้ว่าฮาคินี้เป็นของเอเมดและมันจะมีมากมายและรุนแรงขนาดไหน และไม่รู้ว่าฮาคิอันนี้เป็นฝีมือของใคร และจากการที่เอเมดได้ปล่อยพลังฮาคิราชันครั้งนี้ออกมา มันส่งผลให้ห้าผู้เฒ่าที่อยู่บนเกาะเอกเฮดถูกพัดกลับและกลายร่างเป็นมนุษย์ ด้วยการโจมตีของเอเมดด้วยฮาคิราชัน และหลังจากนั้นจูปิเตอร์โวคิลี่และนาซือจูโร่ก็ได้ถูกส่งกลับไปยังเมรี่จัว ยกเว้นก็แต่เพียงแซตเทิลที่ยังอยู่ในเกาะเอกเฮดจูปิเตอร์โวคิลี่และนาซือจูโร่ต่างอ้าปากค้างและกำลังหอบในห้องแห่งอำนาจ ในเมรี่จัว เราจะเห็นว่ามาร์คมาคัสนั้นอยู่ที่นี่อยู่แล้ว เพราะเขาอาจจะโดนการโจมตีของลูฟี่นั้นทำให้กลับมาที่นี่ โดยสีหน้าของเซนต์มาคัสนั้นบ่งบอกได้ว่าพวกมึงก็โดนเหมือนกันเหรอวะ อะไรประมาณนั้นฮะ ดูแล้วเซนต์มาคัสก็ดูเซ็งๆเหมือนกันนะฮะ และภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องดอกไม้ เราจะเห็นว่าอิมกำลังคุกเข่าและกรีดร้องออกมา และเขากำลังคิดในใจว่าจอยบอยก็คงรู้ว่านี่คือฝีมือของจอยบอยสินะฮะ ผมว่าพลังของอิมนั้นน่าจะเกี่ยวข้องและพัวพันกับพวกห้าผู้เฒ่าโดยตรงเป็นอย่างแน่นอน เพราะดูจากหลังจากที่พวกห้าผู้เฒ่านั้นแพ้ ท่านอิมก็มีเอฟเฟกต์ตามมาโดยทันที หรือว่าพวกห้าผู้เฒ่าเนี่ยจะเป็นหนึ่งในพลังของท่านอิมกันแน่ อันนี้ต้องติดตามชมต่อไปนะฮะ และภาพก็ได้ตัดมาที่เกาะเอกเฮดอีกครั้ง และในที่สุดเรือซันนี่ก็ลงจอดบนทะเลอย่างปลอดภัย และกำลังจะแล่นออกจากเกาะเอกเฮดพร้อมกับเรือของพวกคนยักษ์เผ่าเอลบัฟ และคาดว่าน่าจะเริ่มออกมาไกลพอสมควรแล้วทีเดียว และทุกคนบนเรือไม่ว่าจะเป็นซันนี่หรือเรือเอลบัฟ ก็ต่างประหลาดใจและตกตะลึงว่าพวกสัตว์ประหลาดห้าผู้เฒ่านั้นหายไปไหนหมด พวกคนยักษ์เองก็เริ่มสับสนเหมือนกันว่าทำไมหุ่นยนต์ยักษ์ถึงใช้ฮาคิได้ และทำไมฮาคิถึงทำให้พวกนั้นได้หายไป และบนชายฝั่งของเกาะเอกเฮดนั้น เราจะได้เห็นซากของหุ่นยนต์เอเมดบนพื้นที่ตรงหน้าแซเทิร์นแซเทิร์นนี่มันอึดจริง ๆ เลยนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าสติของเอเมดนั้นยังคงอยู่ เราจะเห็นเรื่องราวย้อนอดีตระหว่างจอยบอยและหุ่นยนต์ยักษ์เอเมดที่ได้เกิดขึ้นเมื่อหลายทศวรรษก่อน หรือศตวรรษนั่นเอง น่าจะประมาณ100 ปีเขาน่าจะเรียกว่าศตวรรษนะฮะ จอยบอยกำลังนั่งอยู่บนเนินเขาแห่งหนึ่งกำลังนั่งคุยกับเอเมดเราจะเห็นจอยบอยในเงามืดนะครับ และเราจะได้เห็นอีกว่าเขากำลังสวมหมวกฟางและเสื้อโค้ทขนาดใหญ่ ที่เป็นธีมของโจรสลัดนั่นเอง ส่วนเอเมดนั้นก็ได้ใส่เสื้อผ้าที่ดูใกล้เคียงกับของเผ่าคนยักษ์ ซึ่งดูๆแล้วก็คล้ายๆกับเสื้อผ้าของโบกี้ หรือว่าไอ้สองคนนี้ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับเผ่าเอลบัฟเป็นอย่างแน่ นี่มัน Easter egg จอยบอยได้บอกกับเอเมดว่าจำไว้นะเอเมดเมื่อถึงเวลานั้น และเอเมดก็ได้ถามว่า เมื่อถึงเวลาอันสมควรและเวลานั้นคือเวลาไหนกันล่ะ และหลังจากนั้นจอยบอยก็ได้บีบอัด พลังฮาคิที่สุดทรงพลังของเขา และผนึกไว้กับร่างกายของเอเมดนั่นเอง เอเมดก็พูดว้าว สุดยอดไปเลยลูกเพียจอยบอยยังบอกอีกว่า สักวันหนึ่งน่ะฉันก็ต้องตาย แต่นายน่ะได้อยู่และมีชีวิตได้นานกว่าฉัน มากๆ ต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่ฉันไม่อยู่และไม่สามารถช่วยเหลือนายได้ อีกต่อไป การพูดของจอยบอยทำให้เอเมดพูดขึ้นว่า ไม่ข้าไม่ได้ต้องการสิ่งนั้น จอยบอยจึงตอบว่า เมื่อชีวิตของนายหรือชีวิตของคนที่นายอยากจะช่วยหรือปกป้องตกอยู่ในอันตราย เมื่อนั้นนายจะรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องกลายปมนั้น เอเมดจึงถามอีกว่า เมื่อถึงเวลาคุณจะมาช่วยข้าอย่างนั้นเหรอ จอยบอยได้ตอบว่าใช่แล้ว ฉันจะมาปกป้องนายจากอดีต เหมือนกับที่ฉันเคยทำเสมอมา ขนลุกเลยแฮะ มันทำให้สีหน้าของเอเมดและดวงตาของเขาส่องสว่าง และมือดูเหมือนว่าเอเมดจะพึงพอใจกับสิ่งที่จอยบอยได้พูดออกมา ฟูฟูฟูขอบคุณนะ มันทำให้ฉันมีความสุขมากๆ และเหมือนกับว่าคุณอยู่กับฉันตลอดเวลา จอยบอยบอกว่า แน่นอนแต่เรากำลังพูดถึงบางสิ่งบางอย่างที่กำลังรออยู่ข้างหน้าใช่ไหม เอเมดจึงตอบว่าใช่ และในช่องสุดท้าย ภาพได้ตัดไปที่ปัจจุบันที่เอเมดกำลังนั่งเป็นซาก อยู่ที่ริมชายหาด เอ้ยชายฝั่งของเกาะเอกเฮดและแสงไฟในตาของเอเมดก็ได้ดับลงไป พร้อมกับห่วงความคิดที่ว่าหนทางที่ไกลโพ้นของข้าสงสัยจังว่าข้าจะอยู่คนเดียวหรือเปล่านะ <laughs> เขาหวังว่าปลายทางของเขาจะมีจอยบอยรอเขาอยู่ และเขาก็ได้หลับลงไป พร้อมกับภาพความทรงจำอันแสนหอมหวานของเขา โคตรซึ้งเลยครับพี่ และก็ได้จบลงไปแล้วนะครับกับวันพีซตอน 1122 และต้องแจ้งอย่างนี้ว่าอาทิตย์หน้านะครับจำนะครับได้งดนะครับ แต่คาดว่าจะมีสปอยหลุดออกมา และถ้ามาทางช่อง Oh See This ของเราก็จะไม่พลาดที่จะทำสปอยให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆคนใดชอบใจ ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe พร้อมติชมผมได้ทางด้านคอมเมนต์เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ